ฝ่ายค้าน
ถ้าเกิดว่าดูตามหน้าจอเนี่ยโอเคช่องของผู้มีสิทธิ์เสนออะจริงๆอะพอทำได้ผ่านตรงนั้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ ได้
step เสียงโหวตล่ะคุณบุ๊ค
ครับ
step เสียงโหวตตรงเนี้ยจะเอามาจากที่ไหนยังไงยังไม่ต้องมองต่อไปนะถึงการทำประชามติหรืออะไรนะ
เออ เออนะฮะเอาแค่ตรงเสียงโหวตเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับทางก้าวไกลเนี่ยเขาก็จะเดินหน้าเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
แล้วก็จะทำคู่ขนานไปกับเรื่องของการโหวตนายกจะสักกี่รอบก็ตามนะฮะ
ค่ะ แต่มันจะส่งผลอะไรได้ไหมเพราะว่าในการโหวตนายกมันจะวันที่สิบเก้านี้แล้วเนอะครั้งที่สองนะคะ
อืม
ครับ
อืม
คุณผู้ชมฮะย้อนกันสักนิดหนึ่งนะผลการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับโดยคุณประชุมคณะทำงานประธานสภาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมในการโหวตครั้งที่สองให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับมีรายงานนะครับว่าสำหรับการโหวตรอบที่สองกลุ่มสวมีความพยายามใช้ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ที่ระบุว่าญัตติใดที่ไม่ได้รับความเห็นชอบถือว่าตกไปแล้วห้ามนำญัตติที่มีหลักการเดิมขึ้นมาเสนออีกสมัยประชุมเดียวกัน นั่นหมายถึงอะไรคุณคือการตีความว่าจะให้เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นคุณพิธาอีกไม่ได้
อืม
ได้แค่รอบเดียวคือเมื่อวาน
ค่ะ
รอบสองเนี่ยไม่ได้นะครับอ่ะแต่เรื่องนี้ก็ต้องตีญัตติกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโดยกลุ่มสวจะใช้ข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด นี้แหละฮะอาจจะเป็นเกมสกัดไม่ให้มีการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อโหวตนายกรอบสองแต่ทีนี้มันเกิดเสียงวิจารณ์จากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยว่าการเสนอโหวตเลือกนายกจะถือเป็นญัตติได้หรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของประธานรัฐสภาด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีเมื่อเช้านี้นะครับกรณีการเตรียมความพร้อมสำหรับการโหวตครั้งที่สองโหวตรอบสองว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะหารือกับพรรคเพื่อไทยนะครับก่อนที่จะนัดประชุมแปดพรรคร่วมเพื่อหาแนวทางจะทำอย่างไรที่จะให้เสียงสวมากยิ่งขึ้นและจะมีวิธีอื่นอีกหรือไม่เช่นพรรคก้าวไกลก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเตรียมร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเพื่อเป็นการปิดสวิตช์สวในการที่จะยื่นให้แก่สภาแล้วก็จะเอาเสียงในสภาเนี่ยมาปิดสวิตช์ตรงนี้ซะนะครับแต่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้นี่เป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องดูในอนาคตเหมือนกัน
อืม
นะครับมีคำถามว่าทำไมก้าวไกลไม่ยอมถอยเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อจะได้เสียงสวมากขึ้นคุณชัยธวัฒน์เลขาก้าวไกลเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ไม่ยอมถอยเพราะมีสองเหตุผลใหญ่คือเป็นหนึ่งในร้อยนโยบายที่รณรงค์หาเสียงถือเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและเพื่อเสนอเข้าไปหาข้อยุติในสภา
แต่อีกเหตุผลหนึ่งนะคุณที่คุณชัยธวัฒน์เขาเชื่อเขาถามว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาถอยแล้วอ่ะ
ครับ
สวจะโหวตให้เหรอเพราะว่าสวบางส่วนคือมีธงในใจอยู่แล้วว่าไม่เอาก้าวไกลแน่ๆ
เออ ใช่ฮะ ครับ
อืม
มีรายงานแจ้งนะฮะว่าอย่างที่บอกไปวันนี้ สิบห้านาฬิกาพรรคก้าวไกลจะยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อสภานะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเราไปดูว่าอ่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับอัน่นี้เราพูดไปแล้วเรื่องของ
ใช
อ่า
การจะ
เรื่องของเงื่อนไข
วิธีการ
แก้ไขอืม
เนาะว่ามัน
เงื่อนไข
มาตราสองเจ็ด
จะต้องยังไง
ต่างๆว่าจะยังไงในการที่จะยื่นสภาให้ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวเนี่ยนะฮะตามตารางให้ดูอีกทีก็ได้เนี่ยตามตารางนี้นะครับ
สองค่ะ ค่ะ อืม
มันจะไปติดแงกอยู่ตรงช่องที่สองหรือเปล่า
ช่องเสียงโหวตนะคะ
ตรงเสียงโหวตเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
คุณผู้ชมเอาจริงคือเมื่อวานนะพอผลโหวตออกมาแล้วเข้าใจอารมณ์ของคนที่รักอารมณ์ของคนที่สนับสนุนฉันเลือกมาแต่เลือกมาแล้วพอผลมันผิดหวังเหมือนคนอกหักอะค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เช้าวันนี้เนี่ยนะนักข่าวไปสำรวจตลาดไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งเชื่อไหมคุณป้าดูภาพในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับ อ่า
เห็นภาพคุณพิธาและภาพจั่วหัวนี่คือแบบน้ำตาคลอคุณป้าเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ
ครับ
เสียใจมาก เสียใจจริงๆบอกตรงเสียใจมากรักมากรักยิ่งกว่าลูกอีก อยากให้ได้เป็นอยากให้ได้ประเทศชาติเจริญ เศรษฐกิจจะได้ดี ให้สู้ๆบอกว่าป้าสวดมนต์ นำเมียวโฮเล็งเคียวภาวนาให้ได้จะบนหลวงปู่ศุขขอให้ได้ รอบหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรรอบสองก็ขอให้ได้
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมรอบหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่รอบสองเนี่ยต้องชนะคุณป้าสำนวนบอกแบบนี้เลยนะป้าเนี่ยมาซื้อของที่ตลาดภาษีสูงชัยนาทค่ะ แล้วภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐภาพนี้เลยเอาจริงภาพนี้คุณพิธาก็ดูน้ำตาคลอๆนะแล้วพอป้าเห็นภาพนี้บอกโอ้ยนั่งดูข่าวไปน้ำตาไหลไปพอเห็นหน้าคุณพิธาสงสารจับใจลูกชายยังแซวเลยว่าแม่
อืม
ถ้าแม่ร้องจนแม่เป็นอะไรไปนี่ผมจะไปบีบพิธาบีบคอพิธาแล้วนะเพราะว่าแม่ผมเนี่ยรักคุณพิธามากแล้วแม่ผมเสียใจมากผมบอกเลยว่าแม่เนี่ยรักพิธายิ่งกว่าลูกซะอีกดังนั้นคุณป้าก็เลยบอกอยากฝากบอกไปถึงคุณพิธาค่ะบอกว่าให้สู้ๆนะขอให้ชนะศึกในรอบสองแล้วก็จะสวดมนต์ภาวนาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้คุณป้าบนเอาไว้แล้วสั่งหัวหมูเอาไว้รอสองหัวแล้วถ้าเกิดว่าคุณพิธาได้เป็นนายกจะแก้บนนะคะเพราะอยากให้ประเทศเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ
การแก้ไข
จนลูกชายบอกถ้าแม่เป็น
อืม เอาคุณผู้ชมคะ
ครับ
พูดถึงคุณป้าเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันมีการแชร์คลิปว่อนกันเลยทีเดียวฝั่งทางด่างของด้อมส้มเขาก็คงไม่พอใจแหละ
อืม ฮะ
เมื่อเห็นภาพว่าเอ๊ะเมื่อวานคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยแบบโอ้โหอภิปรายดุเดือดมากและปรากฏมีภาพว่าเดินไปตรงที่ก้าวไกลเขานั่งกัน
ครับ ฮะ
แล้วมีลักษณะเหมือนมือทำท่าชี้
อ่ะฮะ
ตอนนี้เขาออกมาแก้คือเขาออกมาบอกแล้วนะคะว่าคือมันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ไปยืนชี้หน้าด่าหรือไปว่าเขาไม่ได้ไปหาเรื่องแต่อย่างใดอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจผิด
ครับ อ่า ครับ เอาเป็นว่าสองประเด็นละกันสำหรับกรณีคุณชาดานะฮะเพราะว่ากรณีคุณชาดาตอนอภิปรายคนแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอภิปราย
ค่ะ
เปิดสภาที่ดุเดือดพอสมควรมีหลายจังหวะนะฮะที่ทำให้คุณพิธาแล้วก็ก้าวไกลเนี่ยเขาสะดุ้ง
เปิดเลยดุเดือด ค่ะ ค่ะ
และมันมีประโยคนึงที่หลังจากนั้นคุณพิธาจำเป็นต้องลุกขึ้นมาในการชี้แจงเพราะถูกพาดพิงถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังเสียงคุณชาดาแบบดุเดือดเราย้อนรอยเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ
ไม่เชื่อครับ ผมอาจจะขอเขาว่า ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ปกปักรักษาเรามา มันเป็นยังไงย้ายผมไปคิดเลยว่าก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่า ทำไมท่านไม่ยอมสักนิดถอยสักหน่อยหนึ่ง
อือหือ
เออเนี่ยคุณพิธาหันมาสะดุ้งนิดหนึ่งนะฮะอันนี้จังหวะหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีอีกเสียงหนึ่งที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยได้ลุกขึ้นพูดฮะ
เมื่อวานที่คุณพิธาพูดขึ้นมาพูดว่าเขาผมก็ไม่อยากให้จบ speech นะเขาเก่งนะผมผมไม่ไปเถียงกับเขาแล้วครับ แต่ผมถือว่าผมหาทางออกให้คุณแล้วคุณไม่เอา
จะเข้าไปหาคุณพิธาเนี่ยคุณชาดาที่นั่งหันหลังที่ยืนหันหลัง และมีจังหวะหนึ่งที่เป็นภาพนิ่งนะ
ค่ะ
ว่าคุณชาดาเนี่ยโอ้โห ชี้หน้า ชี้มือ ชี้นิ้ว ใส่สสก้าวไกล
ค่ะ
อืม
แล้วมันหลุดหลุดเฟรมไปก็คือคุณพิธา
ค่ะ
จนกลายเป็นเนี่ยคุณประเด็นแหละฮะเนี่ยแล้วก็ไปเท้าโต๊ะยืนแบบนี้ คือเราไม่เห็นสีหน้าสีตาของคุณชาดานะในภาพที่เท้าเท้าตรงเขาเรียกเคาน์เตอร์เนี่ยนะ
ค่ะ
เออไม่เห็นสีหน้าสีตาเลยไม่รู้ว่าสีหน้าสีตาเป็นอย่างไร แต่มีคนเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลบอกโอ้โห ไปลุยถึงก้าวไกล
อ่า
ไปชี้หน้าไปด่าอะไรเขาอีกหรือเปล่า
อ่า
อืม
นี่โซเชียลบอกแบบนี้
ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราโทรไปหาคุณชาดาแล้วฮะประเด็นนี้แหละครับว่าคุณชาดาตกลงคุณชาดาเนี่ยเดินไปด่าเขาอีกหรือเปล่าคุณชาดาเนี่ยชี้แจงว่าอย่างไรในประเด็นที่เป็นภาพถ่ายที่กำลังดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลนะครับไปฟังเสียงคุณชาดาแล้วกันนะครับ
หาเรื่องมันไม่ใช
ค่่ะ
อืมภาพเห็นไม่ครบแล้วเอาจริงๆพอดูจากพอมันเป็นภาพเคลื่อนไหวเราก็เห็นนะว่าคนที่นั่งกันอยู่ตรงพรรคก้าวไกลทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มหัวเราะแม้แต่คุณพิธาเองก็หัวเราะด้วยนะคะ
ใช่
เออ
คุณชาดาก็เลยฝากบอกชาวโซเชียลเลยผมไม่ได้เดินไปหาเรื่องอะไรเขา
ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้เดินไปด่าเขาแค่ไปพูดไปคุยไปถามในฐานะของสสในสภาด้วยกัน
เออ ค่ะ อื มค่ะไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะชี้แจงแบบนี้เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เอ๊ะอนาคตนายกของเราจะพอมีเค้าลางจะเห็นอะไรได้ยังไงบ้างนะหลังจากที่แพ้โหวตในรอบแรกไปนี่ต้องฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพนะคะอาจารย์ขาช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้สิ่งที่เราจะได้เห็นคุณพิธายังมีสิทธิ์อยู่ไหมฟังอาจารย์สุภาพสวัสดี
ครับ ครับ
รุณวิทย์ภุมมาสามนายฉลองพวงมาลัยสี่นายชากีพิทักษ์คุมพล ห้าพลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางอย่างหกนายพิสารมนวพัฒน์ เจ็ดนายพีรศักดิ์พอจิตแปดมนเทียนบุญตันเก้า นายวันชัยสอนสิริ ผมอ่านไม่ผิดนะครับคุณวันชัยสอนสิริจริงๆครับ สิบวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์สิบเอ็ดสุรเดชจิรัตน์เจริญสิบสองคุณหมออัมพลจินดาวัฒน์และสิบสาม คุณประภาศรีสุรฉันทบุตร นี่คือสสนั้น ก้าวไกลเขาก็ไม่เอาด้วย เขาก็ต้องถอย